สบายดี
ถามหาคนตำบักหุ่ง
ถ่าย ถ่าย ถ่าย
แซ่บเด้อ
นางงะเลยจ้อย แม่โค แม่โคตำครกใหญ่ ใส่พอดไปเซอ ไปบ่นั่นบ่
น้ำมะนาวมาลง
พอบ่น้ำมะนาวนะ
โจกมันคือมาตักจั่วลงจั่วลงนะ แบบอัน มันอันกะได้หั้นนะ ครกนี่เสิร์ฟโจกละโจกสองโจกหั้นนะ
ตำบักหุ่งยกเลี้ยงส่งแขก
เสิร์ฟเลยค่ะ นี่ โอ้ย น้อย โบ่งก็ได้อันเดียว เอ้า ปิด
ปนๆ กันแล้วเนาะ โตนั้นกับโตนี้ โตนี้ก็สลาวใช่โตนั้น
โตนั้นเอาไว้ก่อน
เครือหวายมีสลาวเชื่อมกันโลด
สลาวเลย สองถุงโลด มา มา
ตำครกบ่คัก สลาวใส่กระซาม ครกน้อย
แล้ว แล้ว แล้ว
ตำบักหุ่งพร้อมเสิร์ฟ
รสชาติแซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
หลายเชฟ
แม่ครัวก็สามคนพู้น
ถ้าไม่หมด แสดงว่ามีแซ่บ
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
แซ่บมีแซ่บก็
จองมือเลยเด้อ บ่ สามเดียวหั่น
แซ่บมีแซ่บก็แซ่บเด้อ
สาวนี่สางแต่ก่อนนี่ มื้อแรก มื้อเดียวสางเจ้า เล็กเจ้า
เออ <laughs> แล้วมาหาแป๊บเดียวเห็นละจองกันละ
คณะนี่เสิร์งไว้นี่
โอ้ย
ตัวเสิร์งไว้
ไม่แม่นแต่มีเสื้อถงสาวนี่ครับ แล้วเรา
ไปแล้วเลย
ไปแล้ว
เดี๋ยวเด้อ แซ่บ ขอด้วยความใจจริง
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
เพิ่นเสิร์ฟยังมีส้มมีหวาน
หวานก็ เพราะว่าเขาจะป้าหลายคน
มีส้มกะบีบซะอีก มะนาวยังหลายอยู่
ไปแล้วไป
อ๋อ มีส้มบอกส้มหลายเลยนะ
เบิดมะฮุ่งเหรอ
ข้อยว่าซ้ำนี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องอันตักถ้วยน้อยๆนะ ทบต้องไม่ตักหลายนะ
กินหลายเด้อเลยกันมา
กินแต่มะฮุ่งเป็นกระซ้ำ
บ้านเฮานี่ละ
แค่บอกใจ
เจ้าจะบอกทางจับไม่กินชูรสเจ้าเข้าไปซื้อกินตลอดเจ้าเข้าเสื้อน้อยเสื้อหลายเจ้าละหู
ที่บอกแล้วคุณชิมค่อยนี่
แล้วเอาเข้มเนาะ
เสื้อชูรสเกินห่ออยู่
เอาบ่มาจานมา ยกยกยก บ่ผู้ออกไปยกแค่ประตูผู้ เขามาเอาฮะ เอายกไป นี่เอามาไปนี่ เอามาเบิ่งค่อยๆพี่ เห็นไหมวะเอาส่งมือมาอึ้งแกเชิง
แต่มะฮุ่งพร้อมเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟเฮาหลายอยู่ถ่ายได้อยู่
แม่น
เจ๊เจ๊หาเสื้อผ้านะเจ๊
ตำหุ่งเด้อ
เชฟกระทะเล็กมาเอง
ฮะ
เชฟกระทะเล็กมาเอง
เชฟกระทะเละมาเองเด้มื้อนี้
มันเขาเซาะมันอันนี้เขาไม่ได้พัก
เขาซ้อมมา
พักเขาไม่พัก
คันภาคหาได้หลายอยู่ได
ต่ำมันจะไม่เกี่ยวกันอีกเหมือนกัน อันนี้มันเกี่ยวกัน
เสื้อหลายๆเขากินมันกินไม่เบิด คือมื้อเช้านี่นะเหลือบักหลาย
ตอนมาหุ่งเลยอันนี้
ตอนมาหุ่งซอสแล้วมัน
แล้ว เป็นผู้จัดการ
เล็กน้อย
เล็กน้อยกับเขา
เขาเอาเล็กขูดแล้วบ่
เออ
เขาเล็กพูดมันเกี่ยวกัน
เออมันเหลวโพดกันว่าง
มันมีมันชั่วชั่ว
เขาเป็นมือยืนเด้อนะเออส่งเลย
หาแต่เงิน
มาฟันกันเด้อ
<laughs> คันเอามืออยู่ปะนำมันก็เฮาแล้ว
น้ำมันหายไปเขา เจ๊จ้ะ
เม็ดปลาแดก กะลี่ กินหยังอยู่ป่าฮะ ลูกกินหยังกินปลา
ปลาหยัง
สั่งลาวนี่เด้
ปลาหยังปลานิล
ไม่แม่กินน้ำไอ้ดอก
สิเป็นแค่ข้างนอกเนาะ เอามือยุบ เอามือยุบนำ มันมีหื้นนำ <laughs>
แจ่วนี่ แจ่วให้เผลอ
แจ่วก็มีแต่ไปบ่อทั้งโคทั้งพุ่นแหละ
แจ่วไปสั่งทั้งพุ่นเด้อ สั่งทั้งเฮือนโคทั้งโค
แจ่วเพิ่นไปกินกับอันทอดปลาหั่นบ่
ฮอดสิได้ซ้ำเซาะมันบ่ฮู้ บ่แม่น เออเนาะ มันสุกค่ะอันนี้ เนี่ยอาม่าน้ำเป็นอะไรนะ หมูแล้ว นี่แหละตำบักหุ่งแซ่บ เพิ่นเด้มีแต่ซุปของเบ๊ะ
ตำบักหุ่งแซ่บ ตำบักหุ่งแซ่บ
มันหามาสู่คนได้ละบ่ อีไก่ค่ะ ไปเอิ้นหามันเด้อ พวกที่ไหนก็มีบ่ มี มี
ตำบักหุ่งขายดีเบิดล่ะ ตำบักหุ่งไม่พอซ้ำ
อย่าได้โอย เอ้า มันโทรกันเลย
นั่นแหละเพิ่นเอามา แต่มาเฮิมๆ มานะ เพิ่นมีเอามา
หมดแล้วเด้อ หมดแล้ว
เกงตับ มะฮุ่งขายดี เหลือแต่น้ำต้อนเบิด
จ้ำมันแซ่บอีหลี
<laughs> สีมือ สีมือกระทะเหล็ก
แซ่บ ไปหากินข้าว ไปโบสถ์อีอันนี้
เบิดแล้ว ตำบักหุ่งขายดี
มันมาหุงมันยังสามารถ มันบ่มีมา มันเหลือ มันเอาไม่ได้ ยกไปปิดทางเฮิรนไปแก้วแล้วมาเพลงอะไร
ไปปิดนะเฮิงไอ้พรนี่
ยกจากลงเลย ยังไม่ทันหัวเราะ
จ้องมึงจะกินข้ามคำใหญ่นะเด้อ
ทำยังไง ทอดปลาแล้วก็เอามาจ้อย
ขายเอาเบิดเลย มันหากินข้าวไอ้ทิพย์จังมันไปทางนั้น
ไปเอามันน้อยนะเฮินไก่มันมาโก
แม่นเผลอ มาหุ่งในๆ อันนี้เอาลงมาแล้วดิ สุกเพนเลย จันจ่อมาในหลังบ้านในสามหน่วย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ทางในก็มีอยู่ ข้าวซอยไม่ได้เบิด
จ้อยแล้ว
พี่ลงมาเรื่องกับหมุน ย่างเลยสี่ห้ามา
เขาซ้อมมีได้เบิร์ดซะมื้อเช้านี่
เมื่อว่ามืออีจ้อยตีมัน อีจ้อยว่าเบิด
ต้องซ้อเบิร์ดค่ะ
<laughs> ตัวซ้อเบิร์ด
มากินข้าวน้ำเข่านี่
มันสุกเบิร์ดเขาไปปิดเอาน้ำนะ เขาเชิง
เออของเขาสปื้อ
ตัวมาน้อยนะ
ของน้ากระสาม
ใจมันยกลงมายังเอาห้ามาไม่ได้
เอาปิดไปแล้วได้สามมาบักใหญ่หนึ่ง
ค่ะ
ปิดได้สิเลย
เอากันหันเด้ ไก่จ่อไปปิด การนี้ก็ไปเป็นสี่มาแล้วเด้
เอาไปเลยบ่เดี๋ยว
เออไปแล้ว
ไปนี่
<laughs> ก็ว่าอยู่ว่าถ้าเอาตัวนี้ไปเป็นสี่มาแล้ว
เดี๋ยวบ่ทันได้ปิด
ปิดแล้วเรียบร้อยผีแล้วซออยู่ในพุ่น
นั่นก็ย่อพวกอันมาแต่ป่าคือบ่แต่ง
อามีทันมาบ่
พวกไปแต่งสถานที่บ่นะ
เออ
อย่าว่าได้จริงตุ่มๆมานะฮะ
เอามา
บ่ไหวได้แบบ
เอา
ตุ่มๆที่มีด
คนหลายเขาลงมาแถวห้องมันมีหลายเนาะ
เขาเอาตำมะฮุ่งแซบเขาเล้งตำมะฮุ่งอีกแล้ว ถามกันเซลๆบ่ผู้หนึงคนเราพ่อผู้หนึงคนเราย่าอยู่ ตำมะฮุ่งกระซ้ำหนึ่งเบิร์ด
รอบัดเดี๋ยวเขามาแล้วเหรอวะ เอ้า
อืม
มีรอจะกระซ้ำห้องเขามาแล้วเลย
เอาน้ำมันมาซุปเอาโลดนี่มะฮุ่งมาซุปเอาน้ำมันโลด เขาปรุงไว้แหละ กินแล้วเขาคือว่าหิวข้าว อิ่มเลย
พักเอามาบ่ละ
นี้บ่าวนำขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องบ่าวเอื้อ Channel เด้อ ไปแล้วครับ สบายดี สวัสดีครับ